ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 841 ตื่นเถิด ลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวัฏฐมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ การที่เราตื่นกันขึ้นมานั้นเป็นอย่างไรคะ มีความรู้สึกตัวใช่ไหมคะ รู้ว่าตื่นขึ้นมา จากการหลับ แล้วก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวกาย ถามว่าในการที่มีรูปธรรมเพียงอย่างเดียวนั้น สามารถที่จะเป็นปัจจัยในการเคลื่อนไหวกาย มีความรู้สึกต่างๆ รักบ้าง โกรธบ้าง เป็นกุศลบ้าง นานาประการ เหล่านี้เพราะอะไรเป็นปัจจัย ก็เพราะมีนามธรรมใช่ไหมคะ ไม่ใช่เพราะมีแต่รูปธรรมเท่านั้น สิ่งที่พระองค์เรียกว่านามธรรมนั้นมีอยู่3ประการ คือจิต เจตสิกและพระนิพพาน ซึ่งจิตและเจตสิกนั้นเป็นนามธรรมที่เป็นสังคตธรรม อาศัยปัจจัยปรุงแต่ง ส่วนนามธรรมอันประเสริฐสูงสุดในการที่เราร่วมกันศึกษาเพื่อก้าวไปสู่นามธรรมนั้น คือพระนิพพาน เป็นนามธรรมที่ไม่รู้อารมณ์ แต่เป็นนามธรรมอันประณีตสูงสุดที่เป็นอารมณ์ของมรรคจิตและผลจิต ซึ่งประกอบด้วย โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหัตตมรรค อรหัตตผล เป็นต้นค่ะ เราก็มาร่วมกันศึกษาในธรรมะอันประณีตเหล่านี้ ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นประกาศพระสัทธรรมอันประเสริฐเหล่านี้นะคะ ก็ขอศึกษาในคู่มือการศึกษาในจิตปรมัตถ์ในพระอภิธรรมมัตถสังคหะ เริ่มต้นใหม่ในปริเฉทที่ 1ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ความเบื้องต้น หนังสือเล่มนี้เป็นการรวบรวมคำสอนตามความในพระอภิธรรมมัตถสังคหะ ปริเฉทที่ 1 ซึ่งพระอนุรุทธาจารย์ได้รจนาไว้และให้ชื่อว่าจิตตสังคหวิภาค อันมีความหมายว่าเป็นส่วนที่รวบรวมกล่าวถึงจิตปรมัตถ์โดยย่อ ดังนั้นหนังสือเล่มนี้จึงให้ชื่อว่าคู่มือการศึกษาจิตปรมัตถ์ ก่อนที่จะกล่าวถึงเรื่องของจิตปรมัตถ์ขอกล่าวความเบื้องต้นพอให้ทราบที่มาแห่งพระอภิธรรมมัตถสังคหะและข้อความบางประการที่ควรจะทราบไว้ในขั้นตอนนี้เพื่อจะได้สะดวกแก่การศึกษาต่อไป 1. สมเด็จพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้านับแต่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมโพธิญาณแล้วได้ทรงสั่งสอนโปรดเวไนยสัตว์เป็นเวลายาวนานถึง 45 ปีนั้นรวมได้ถึง 84,000 พระธรรมขันธ์เมื่อประมวลจัดสรรสงเคราะห์เป็นพวกเป็นหมวดเป็นหมู่ก็จัดได้เป็น3หมวดซึ่งเรียกกันว่าพระไตรปิฎกคือพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก 2. พระวินัยปิฎก ธรรมะใดที่แสดงไว้เป็นข้อบังคับ เป็นระเบียบแบบแผนให้ประพฤติปฏิบัติ โดยมีข้อกำหนดโทษแก่ผู้ล่วงละเมิดหรือไม่ปฏิบัติตามไว้เป็นขั้นๆ ตามโทสานุโทษนั้นเรียกว่าพระวินัยปิฎกมี 21,000 พระธรรมขันธ์ พระวินัยนี้เป็นพื้นฐานในอันที่จะสร้างสรรค์ให้รูปร่างงดงาม มีสง่าราศีและ กิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อย พระวินัยปิฎกซึ่งมี 21,000 พระธรรมขันธ์นี้จำแนกเป็น4คัมภีร์ มีชื่อว่าคัมภีร์อาทิกรรม คัมภีร์ปาจิตตี คัมภีร์มหาวรรค คัมภีร์จุลวรรค และคัมภีร์ปริวาร เพื่อให้สะดวกแก่การจดจำรำลึก ท่านโบราณอาจารย์จึงได้ยกพยางค์หน้าแห่งคัมภีร์นั้นมาเป็นเครื่องจดจำ คืออาปามะจุปะ ต่อมาก็เลยถือกันว่าอาปามะจุปะนี้คือหัวใจของพระวินัย 3. พระสุตตันตปิฎก ธรรมะใดที่แสดงไว้โดยยกบุคคลขึ้นเป็นตัวอย่างทั้งในทางชอบและทางชั่ว มุ่งหมายที่จะให้เวไนยสัตว์ได้รู้สมมุติสัจจะ คือรู้ความจริงตามโวหารของโลกนั้น เรียกว่าพระสุตตันตปิฎก ซึ่งเรียกสั้นๆว่าพระสูตรมี 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสูตรนี้เป็นพื้นฐานในอันที่จะแสดงสร้างสรรค์ให้อัธยาศัยสงบและมีจิตใจแน่วแน่มั่นคง พระสุตตันตปิฎกหรือพระสูตรซึ่งมี 21,000 พระธรรมขันธ์นี้จำแนกเป็น5นิกายที่ชื่อว่าทีฆนิกาย มัชฌิมานิกาย สังยุตตนิกาย อังคุตตรนิกาย และขุททกนิกาย เพื่อให้สะดวกแก่การจดจำรำลึก ท่านโบราณอาจารย์จึงได้ยกพยางค์หน้าแห่งนิกายนั้นๆมาเป็นเครื่องจดจำคือที มะ สัง อัง ขุ ต่อมาก็เลยถือกันว่า ที มะ สัง อัง ขุ นี้คือหัวใจของพระสูตร 4. พระอภิธรรมปิฎก ธรรมะใดที่แสดงไว้เป็นส่วนล้วนแต่เป็นปรมัตถสัจจะ คือตามความเป็นจริงอันมีเนื้อความไม่เปลี่ยนแปลงผันแปร เพื่อจะได้เห็นแจ้งในสภาวะธรรมนั้นๆ โดยไม่กล่าวอ้างบุคคลมาเป็นสำคัญนั้น เรียกว่าพระอภิธรรมปิฎก มี 42,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมนี้เป็นพื้นฐานในอันที่จะสร้างสรรค์ให้มีสติว่องไว มั่นคง และมีปัญญาหลักแหลม พระอภิธรรมปิฎกซึ่งมี 42,000 พระธรรมขันธ์ จำแนกเป็น7คัมภีร์ มีชื่อว่าธรรมสังคณี วิภังค์ ธาตุกถา ปุคคลปัญญัติ กถาวัตถุ ยมก และมหาปัฏฐาน เพื่อให้สะดวกแก่การจดจำรำลึก ท่านโบราณอาจารย์จึงได้ยกพยางค์หน้าแห่งคัมภีร์นั้นๆ มาเป็นเครื่องจดจำ คือ สัง วิ ทา ปุ กะ ยะ ปะ ต่อมาก็เลยถือกันว่า สัง วิ ทา ปุ กะ ยะ ปะ นี้คือหัวใจของพระอภิธรรม คัมภีร์ธรรมสังคณีว่าด้วยหมวดแห่งปรมัตถธรรม คัมภีร์วิภังค์ว่าด้วยการจำแนกปรมัตถธรรม คัมภีร์ธาตุกถาว่าด้วยธาตุแห่งปรมัตถธรรม คัมภีร์ปุคคลบัญญัติว่าด้วยบัญญัติบุคคลและปรมัตถ์ คัมภีร์กถาวัตถุว่าด้วยการถามและตอบในปรมัตถธรรม คัมภีร์ยมกว่าด้วยการแสดงปรมัตถธรรมเป็นคู่คู่ คัมภีร์มหาปัฏฐานว่าด้วยปัจจัยของปรมัตถธรรม ในพระธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์มี3หมวดใช่ไหมคะ พระวินัยนั้นเป็นสิ่งที่เป็นระเบียบแบบแผนให้ประพฤติปฏิบัติ โดยมีข้อกำหนดโทษแก่ผู้ล่วงละเมิด หรือให้ปฏิบัติตามในวินัยนั้นๆ มีอยู่ 21,000 พระธรรมขันธ์ โดยมี5คัมภีร์ใช่ไหมคะ ตัวย่อคือ อา ปา มะ จุ ปะ หมวดที่2ก็คือพระสุตตันตปิฎก เป็นพระธรรมที่ยกบุคคลขึ้นเป็นตัวอย่าง ทั้งในทางดีและทางชั่ว มุ่งหมายที่จะให้เวไนยสัตว์นั้นได้รู้สมมุติสัจจะนะคะ คือรู้ความจริงตามโวหารของโลก เรียกว่าพระสุตตันตปิฎกค่ะ มี 21,000 พระธรรมขันธ์ มีกี่นิกายคะ มี5นิกาย ตัวย่อคือ ที มะ สัง อัง ขุ ซึ่งเมื่อศึกษาพระสุตตันตปิฎกแล้วนำมาซึ่งความสงบแห่งจิตค่ะ ในหมวดที่3ก็คือพระอภิธรรมปิฎกเป็นเรื่องของปรมัตถสัจจะซึ่งเป็นความจริงแท้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแปรผันเลยนะคะแล้วก็แสดงสภาวะนั้นๆโดยไม่กล่าวถึงบุคคล อยู่ด้วยกันถึง 82,000 พระธรรมขันธ์นะคะมีครึ่งหนึ่งของ 84,000 พระธรรมขันธ์เลยใช่ไหมคะเป็นธรรมะที่ปรุงแต่งปัญญาค่ะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน7คัมภีร์นะคะตัวย่อคือสังวิทาปุกะยะปะในข้อ5พระอภิธรรมมัตถสังคหะมาจากคำว่าอภิธรรมะแปลว่าธรรมะอันประเสริฐยิ่ง หมายความว่าเป็นธรรมะที่มีอยู่จริงเป็นธรรมะที่เป็นจริงได้แก่พระอภิธรรมปิฎก7คัมภีร์คำว่าอัฏฐะแปลว่าเนื้อความหมายความว่าเป็นเนื้อหาหรือเป็นหัวข้อแห่งพระอภิธรรม ได้แก่จิตเจตสิก รูปนิพพานและบัญญัติ สังแปลว่าโดยย่อคหะแปลว่ารวบรวม เมื่อประมวลความหมายแห่งคำเหล่านี้เข้าด้วยกันแล้วก็มีความหมายว่าจิตเจตสิก รูปนิพพานและบัญญัติที่พระองค์ทรงแสดงไว้ในพระอภิธรรมปิฎก7คัมภีร์นั้นได้รวบรวมมาแสดงโดยย่อในปกรณ์นี้ พระอภิธรรมมัตถสังคหานี้เป็นชื่อของปกรณ์ที่พระอนุรุทธาจารย์ได้รวบรวมอธิบายความโดยย่อแห่งพระอภิธรรมปิฎก ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมคะในการที่จะต้องศึกษาและเข้าไปรู้ความจริงเพื่อออกจาก อวิชชาซึ่งไม่รู้ความจริงเลยว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เราเคยคิดว่าเป็นเราอย่างเหนียวแน่นนั้นไม่ใช่ความจริงเลยแต่ด้วยเหตุที่อวิชชานั้นปกปิดเอาไว้ หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระศาสดาผู้สูงสุดแล้วแล้วก็เราไม่มีวันจะได้รู้ความจริงเหล่านี้ที่จะได้เห็นโทษตามความเป็นจริงและมีโอกาสที่จะออกจากทุกโทษของความรู้ผิดเห็นผิดหลงผิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนั้นได้เลยค่ะปรมัตถธรรมที่เป็นจิตเจตสิกรูป ซึ่งเป็นทุกขอริยสัจนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องศึกษาและทำความเข้าใจเพื่อเข้าไปกำหนดรู้ด้วยปริญญาสามอันประกอบด้วยสัจจญาณกิจญาณและกตญาณค่ะ หากไม่เข้าไปรู้ความจริงเหล่านี้ ก็ไม่มีวันที่จะออกจากทุกข์ได้ ก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นมีจิตเบิกบานร่าเริงในการที่จะศึกษาพระสัทธรรมร่วมกันเพื่อก้าวออกจากวัฏทุกข์นะคะ ถ้าไม่ศึกษาให้เข้าใจก็ไม่สามารถถ่ายถอนความยึดผิดเห็นผิดได้เลยค่ะ ด้วยเหตุนี้การบังเกิดขึ้นของพระบรมศาสดาผู้สูงสุดเท่านั้นนะคะ จึงประกาศพระสัทธรรมเหล่านี้ได้ ต้องอาศัยการบำเพ็ญบารมีอย่างน้อย 4 อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปในพระพุทธเจ้าปัญญาธิกะ ส่วนในพระพุทธเจ้าสัทธาธิกะนั้นต้องอาศัยการบำเพ็ญบารมีถึง 8 อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป ส่วนพระพุทธเจ้าวิริยาธิกะนั้นต้องบำเพ็ญบารมีทั้ง 30 ทัศนั้นอาศัยเวลาถึง 16 อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปค่ะ การที่เรามีบุญมาเกิดในพุทธเขตของพระพุทธเจ้าอยู่นั้น แสดงถึงการได้สั่งสมบุญมาเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาศึกษาร่วมกันเพื่อก้าวออกจากความรู้ผิดเห็นผิด และก้าวไปถึงความพ้นทุกข์ด้วยการศึกษาและปฏิบัติตามให้ถูกต้องถูกตรงตามพุทธประสงค์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน ด้วยสัจจวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพาน โดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันทุกตนทุกท่านค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ